อะไรครับ
เหลาก้านมะพร้าว จะทำไม้กวาด ไปเลย กว่าจะเป็นไม้กวาดได้ต้องเหลา เหลาอย่างเงี้ย ทีละเส้นละเส้นเนี่ยกว่าจะเสร็จเห็นไหม
ครับ
ใช้อันละเท่าไหร่ครับ
อันนึงก็ได้ อันนึงอะ ไม้กวาดอันนึง
ใช้เท่าไหร่ครับ
300เส้น
ครับ
เข้าใจไหมครับ มันถึงจะหนา ถ้า100กว่าเส้นมันบางไปหน่อย คนซื้อเขาก็ติว่ามันบาง ต้องทำให้มันหนาเข้าไว้ เอาใจลูกค้าสักหน่อย ประมาณ300เส้นหนาพอดี ก็ไม่บางเกิน กว่าจะเสร็จแล้วก็เหลาไปทีละเส้น ถุงปุ๋ยนึงเนี่ยได้2อัน ต้องไปหา มา เพราะบ้านเรามันก็ไม่พอทำ เห็นมีต้นตรงไหนเราก็ไปดู ไป เอามา ว่าที่ไหนมีบ้าง เพราะว่าเราไม่ได้สั่งซื้อ เราไปหาด้วยตนเอง เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
พอแล้วเกิน5นาทีแล้ว
2 นาทีเองครับ
เกินอยู่
2 นาทีเองครับ
ตัวช่วยไม่มาช่วยเลยอ่ะ ยืนคุมเฉยๆ
<laughs>
ใช่ไหมล่ะ
อย่า
ใช่ไหมล่ะ
อะไรเนี่ยโดโยใส่ดิ
กว่าจะได้สัก100เส้นนี่ก็โอ้ยหลังปวดหลังแย่แล้วเนี่ย พัก2หนแล้ว
ช่วยไหม
ช่วยก็ทำไม่เป็น
อิว
ทำเป็นไหมล่ะ
ไม่เป็นครับ ลุงต้องสอนอย่างเดียวครับ ล้อเล่น
ทำไว้ เผื่อมีคนมาซื้อเราก็ขาย ไม่มีคนซื้อเราก็เอาไว้ใช้ต่อไป
ได้กี่เส้นแล้วครับ
ได้แล้ว300เส้น
ลุงต้องเหลาอีก300เส้นเลยนะเนี่ย
ก็เหลาเผื่อไว้อันหน้า เผื่อทำอันต่อไปเรื่อยๆ
บวยทั้งหมดแล้ว
มีนก ช่วย ด้วย อยู่ใกล้คลองบ้านนอกบ้านนาเราก็มีเสียงนกเสียงการ้อง
โอเคครับ ขอบคุณครับ
โอเค
ลองใช้ไม้กวาดของ ลุงนะครับ
สามารถสั่งซื้อได้ที่ไหน
สั่งซื้อได้ที่ช่องคุณพ่อพาทำเลยครับ
มาดูใกล้ๆแข็งแรงดูดีไหมมาตรฐานไหม ที่ทำเสร็จแล้ว
ผ่านเลยนะครับเนี่ย สมกับราคานะครับ
ผ่านไหมครับคอมเมนต์ด้วย
จับดูตรงนั้น มาใกล้ๆกล้อง เอามาจับดูใกล้ๆกล้องสิ แข็งแรงทนทานดีไม่หลุดไม่ร่วง นี่เอาขวดน้ำครอบไว้ด้วย อย่างดี
ราคาเท่าไหร่
75 บาท 2 อัน 150 ครับ
แน่นหนาดีไหม
หนาดีครับ
จะส่งเท่าไหร่
อะไรนะครับ
จะส่งเท่าไหร่
จะส่ง
ประเทศอื่น1,000ประเทศเนี้ย เท่าไหร่
โอ้จะส่งประเทศนอกเลยเหรอ ไม่ไหวใช่ไหม
22,000ประเทศนอก2 คน
ไม่คุ้ม
3,000 4,000 5,000โอเค
คุ้มไหมล่ะ
ไม่คุ้มครับ
แค่ในจังหวัดเพชรบูรณ์ก็พอละมั้ง ไม่ถึงกับ ประเทศนอกหรอก
ถ้ามีคนประเทศนอกมาสั่งซื้อ
เราไม่จะส่งจังหวัดอื่นนะครับ จะส่งแค่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ครบยัง
ครบแล้วครบแล้ว